ทำไฟล์เพลงอย่างไรก่อนนำไปสร้าง เอ็น เอฟ ที สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสำคัญครับ ก่อนที่เราจะไปมิ้นทำ เอ็น เอฟ ที นะครับ ใน SrGram dot app นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มไหนก็ตามเนี่ย เราก็ต้องมีไฟล์ก่อนถูกไหมฮะ ที่จะนำไปแปลงเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ ผมจะไม่พูดถึงไฟล์ที่เป็นรูปภาพหรือว่าเป็นงานศิลปะอะไรอย่างอื่นนะครับ ผมจะพูดถึงไฟล์ที่เป็นไฟล์เพลงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราก็จะนิยมอาจจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เอ็ม พี โฟร์ ที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ที่เรามักจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นไฟล์คลิปเสียงสั้นๆนะครับ หรือเป็นเพลงหนึ่งเพลง อันนี้อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนเลยว่าต้องการสร้างงาน เอ็น เอฟ ที เป็นแบบไหนนะครับ ก็คลิปจะสั้นจะยาวยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะ แต่ที่สำคัญเนี่ย เราก็ต้องมาทำปกเพลงหรือปกไฟล์นั้นด้วยนะ มันจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าอาจจะเป็นภาพที่มันเคลื่อนไหว อันนี้เราสามารถสร้างสรรค์ได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ก็วันนี้ฮะผมก็จะมีตัวอย่างนะครับแอปพลิเคชันในแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือครับที่เราสามารถนะครับ ทำไฟล์ นะวิดีโอของเราเนี่ยออกมาให้เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับทำเป็น เอ็น เอฟ ที นะอ๋อที่สำคัญนะครับ การทำ เอ็น เอฟ ที ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไฟล์จะต้องไม่ใหญ่มากไปกว่า หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ ส่วนใหญ่จะบังคับประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าไฟล์ของคุณเนี่ยมันใหญ่กว่านั้น คุณจะต้องบีบอัดมันนะ หรือว่าทำการ render ยังไงก็ได้ครับ ให้ไฟล์เนี่ยมันเล็กลง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะมีแอปพลิเคชันใดครับมาแนะนำนะครับ ไปดูกันเลย ครับ และแอปที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นคือเจ้า KineMaster ฮะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยใช้ตัวนี้นะครับ KineMaster เนี่ยนะครับ เมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะนะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ create นะสร้างใหม่หรือว่าสร้างโปรเจกต์ต่างๆ อะไรได้หมดฮะ อันเนี้ยคุณสามารถเข้าไปนะฮะสร้างได้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมเนี่ยเวลาเข้ามาผมก็จะสร้างเป็นแบบไฟล์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะก่อนเราจะสร้างคลิปต่างๆ เราก็ต้องมี ไฟล์ที่เป็นไฟล์เพลงนะฮะ คุณจะใช้เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ จะเป็นไฟล์ .wave ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณว่าคุณต้องการความละเอียดของเสียงความคมชัดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ แต่ที่แน่นอนไม่ว่าใช้ไฟล์อะไรก็ตาม ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยเมกะไบต์นะครับ แล้วก็ไฟล์รูปภาพอย่างเงี้ยคุณต้องการที่จะใช้ อะไรเป็นภาพปกนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ผมเนี่ยผมก็อาจจะมี ไฟล์รูปภาพที่เราเตรียมไว้นะยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะฮะผมก็จะมีรูปหนึ่งรูปอย่างนี้อ่ะเราใส่รูปเข้าไปใช่ไหมครับ อ่านี่คือรูปที่เราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอาจจะเป็นไฟล์หนึ่งเพลงของเรา เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่ม Audio อยู่ด้านเห็นไหมฮะตรงวงกลมที่มีสีส้มมุมขวาเห็นไหมครับ เราก็เลือกไฟล์เสียงนะครับขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราเตรียมไฟล์ไว้ตรงไหน เราก็ต้องไปดูฮะอย่างเช่น ถ้าในนี้เนี่ยในตัวแอปเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ตรงโฟลเดอร์อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีไฟล์ที่เป็นดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เราก็ต้องมาหาไฟล์แล้วเฮ้ยไฟล์นี้มันชื่อไฟล์ว่าอะไรนะอ๋อโอเคเราจะเจอแล้ววันของเรานะครับเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะ add ลงไปนะครับ add ลงแบบนี้ อันนี้เป็นไฟล์ .wave ฮะแล้วเราก็มาขยายให้มันเท่ากับนะฮะความยาวของเพลงนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้มันเท่ากันพอดีพอดีอ่าประมาณนี้เอง แค่นี้ฮะคุณก็สามารถที่จะได้ภาพปกนะบวกกับไฟล์เสียงเพลงได้แล้ว แล้วคุณก็เลือกที่จะมุมขวาบนสุดเห็นไหมฮะ มุมขวาบนเลย ขวาบนสุดนะครับ เราก็กดเพื่อที่จะ render มันออกมา คราวนี้ค่าความละเอียดครับ มันมีตั้งแต่นี้เลยฮะ Full เอช ดี ใช่ไหมฮะ มีจนถึง โฟร์ เค เลย แต่ข้างล่างมันก็แจ้งครับ เห็นไหมครับว่าข้างล่างซ้ายมันจะบอกว่าตรง about อะฮะ หกห้าเจ็ด เอ็ม บี นั่นคือขนาดไฟล์ฮะ เป็นโหใหญ่มาก เราอาจจะต้องเลื่อนตรง resolution ข้างบนเนี่ยครับ ให้มันความละเอียดของภาพเนี่ยมันต่ำลงนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเราเลือกเป็น สามร้อยหกสิบ พี นะฮะ ความละเอียดของไฟล์เนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม เมกะไบต์ อ่า อย่างนี้ใช้ได้แล้ว แค่นี้เองฮะ เราก็กด save as video จากนั้นมันก็จะ render ครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์หนึ่งไฟล์มา ซึ่งก็จะเป็นไฟล์เพลงในขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาไฟล์นี้ไปอัปโหลดนะครับ แล้วก็มิ้นออกมาเป็น เอ็น เอฟ ที ได้เช่นกัน ครับ และนั่นคือตัวอย่างการใช้ KineMaster นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเอ่ออยากจะได้แบบว่าใช้เป็นแบบขั้นสูงมากกว่านั้น คุณสามารถศึกษาได้นะฮะใน YouTube ต่างๆ หรืออาจจะไปลงคอร์สเรียนก็ได้นะฮะ จะได้ใช้ KineMaster ได้ได้เก่งมากขึ้น คล่องมากขึ้น คุณอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะฮะ การจะทำไฟล์ภาพออกมาเนี่ยนะครับ มันจะล้ำแค่ไหนขึ้นอยู่ความสามารถของคุณแล้วนะครับ มันมีอีกหลายๆ โปรแกรมหลายๆแอปเลยครับที่ใช้ทำได้นะครับ จริงๆ พวกเอ่อ Canva ก็ใช้ได้นะครับนะมันมีแอปเยอะมากเลยนะครับ หรือจะเป็น Motion Leap ก็ใช้ได้ แต่แอปพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีทั้งแบบฟรี แล้วก็แบบที่เสียเงินรายเดือนรายปีแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วล่ะนะ ถ้าแบบว่าใช้แบบฟรีมันก็จะแบบมีข้อจำกัดนะ เลือกรูปแบบได้น้อยนะฮะทำภาพกราฟิกต่างๆได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราเสียตังค์ก็จะใช้ได้ครบทุกอย่างอะไรประมาณนี้ อันนี้ต้องไปเลือกเอานะครับ หรือถ้าบางคนเนี่ยเก่ง graphic design อยู่แล้ว อาจจะทำออกมาได้ดีกว่าผมมากๆก็ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่ความสามารถเลย แต่นี่คือเอ่อการสอนเบื้องต้นว่าเราควรจะใช้โปรแกรมอะไรมาทำได้บ้างนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า KineMaster เนี่ยจะเป็นแอปที่หลายคนรู้จักแล้วก็สามารถ เข้าถึงได้ง่ายนะครับนะอะไรที่มัน advance กว่านี้ก็ศึกษากันเอาเองนะครับผม ส่วนการจะเอาไฟล์ที่ได้แล้วไปมิ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับผม วันนี้ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ